สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ นั่นก็คือช่วง FAQ by Solution Center ครับ สำหรับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ใช้ในการตอบคำถามนะครับสำหรับผู้ใช้งานโปรแกรม Minitab นะครับ แล้วก็โปรแกรมอื่น ๆ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของทาง Minitab นะครับ หากว่ามีคำถามเนี่ยหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ แล้วก็คิดว่าคำถามนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ใครหลาย ๆ คนก็หยิบคำถามนี้ครับมาตอบนะครับในรายการนั่นเองครับผม สำหรับนะครับในส่วนของคำถามในครั้งนี้นะครับ จะพูดถึงว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับมีข้อมูลที่เราสนใจนะครับ อยู่กลุ่มหนึ่งจากข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถจะดึงข้อมูลที่เราสนใจเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ต่อไปได้หรือไม่นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหลายท่านก็มีคำถามลักษณะนี้มา ซึ่งถ้าเราทำงานในส่วนของอย่างเช่น Excel นะครับ เราก็อาจจะฟิลเตอร์ในส่วนของ ข้อมูลที่เราสนใจเนี่ยมาวิเคราะห์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีข้อมูลของผู้ป่วยที่นะครับมีโอกาสเกิดโรคหัวใจนะครับ ลักษณะนี้อยู่ ผมก็อาจจะสนใจของผู้ป่วยที่เป็นเพศชายนะครับ ผมว่า นะครับ มีจำนวนเยอะหรือไม่แล้วก็ฟิลเตอร์เฉพาะเพศชายใช่ไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูล เฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเพศชาย แล้วเราก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของ การทำกราฟ การทำ visualization หรือการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติต่างๆ เราก็สามารถจะวิเคราะห์ต่อไปโดยฟิลเตอร์เฉพาะเพศชายอย่างเดียวได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้สถานการณ์เดียวกันเนี่ยมาในมาใช้ในโปรแกรม Minitab นะครับ สามารถทำได้หรือไม่นะครับ โดยชุดข้อมูลเดียวกันนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Minitab นะครับ ก็จะมีนะครับฟังก์ชันนะครับที่มีลักษณะลักษณะคล้ายๆกับการฟิลเตอร์บน Excel เมื่อสักครู่นี้ครับ ก็คือเป็นการ เลือกนะครับ setting หรือเลือกเงื่อนไขของข้อมูลที่เราสนใจเนี่ยดึงออกมานะครับ แยกเป็นอีกหนึ่งชีตเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ในโปรแกรม Minitab นะครับคำสั่งนั้นก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า subset worksheet นั่นเองครับ วิธีการใช้งานนะครับไปที่เมนู Data แล้วก็เลือก subset worksheet นะครับ ในฟังก์ชันนี้ครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับฟิลเตอร์ใน Excel นะครับก็คือเราเลือกเงื่อนไขของ ข้อมูลนะครับที่ต้องการที่จะฟิลเตอร์หรือที่เราสนใจเนี่ยดึงออกมาในการวิเคราะห์ นั่นคือเราสนใจผู้ป่วยเพศชายใช่ไหมครับก็คือคอลัมน์ sex นะครับคอลัมน์ที่สองนะครับเราก็เลือกคอลัมน์ที่สองลงไปลักษณะนี้ เสร็จแล้วครับใน condition เนี่ยแผนก็จะมีเงื่อนไขเราสนใจเฉพาะผู้ป่วยเพศชายนะครับแล้วก็ติ๊กนะครับแล้วก็ สมมุตินะครับว่าผมสร้างชีตขึ้นมาใหม่ เอาเป็นนะครับ เป็นผู้ป่วยเพศชายลักษณะแบบนี้ พอทำการคลิกโอเคนะครับ ข้อมูลที่ได้ก็คือนะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการสร้างชีตนะครับ worksheet อันใหม่นะครับ ชีตหนึ่งก็คือมีเก็บเฉพาะข้อมูลที่เป็นเพศชายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองใช้นะครับฟังก์ชัน worksheet information เพื่อเช็คข้อมูลนะครับ ก็คือมีข้อมูลทั้งหมด สองร้อยหก Data นะครับ จากเดิมเนี่ยเรามีข้อมูลนะครับทั้งหมด สามร้อยสาม Data ก็คือดึงมาเฉพาะนะครับเงื่อนไขที่เราสนใจนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับของ Minitab นะครับ คือเป็นคล้ายๆการฟิลเตอร์ใน Excel คือเป็นการดึงนะครับชุดข้อมูลที่เราสนใจออกมาโดยใช้คำสั่งที่เรียกว่า subset worksheet นะครับ นอกจากนี้นะครับ subset worksheet เนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขของข้อมูลนะครับ อย่างลักษณะของข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบข้อมูลที่เป็น categorical data ใช่ไหมครับ มีกลุ่มเพศชาย กลุ่มเพศหญิงนะครับ เราก็สามารถแยกเป็นกลุ่มๆได้ ถ้าสมมติเรามีข้อมูลที่เป็นลักษณะเป็นวันที่นะครับ เราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือดึงมาเฉพาะชุดข้อมูลที่เราสนใจได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปยังคำสั่งเดิมครับ data แล้วก็ subset worksheet ผมก็ใส่คอลัมน์วันที่ลงไปนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับเงื่อนไขนะครับ set condition ตรงนี้นะครับว่าอยากได้ equal เนี่ยคือวันที่วันนี้นะครับ ถ้าเป็น is before ก็คือเอาตั้งแต่วันที่เก็บข้อมูล จนถึงวันที่เราเราระบุเป็นเงื่อนไขนะครับ if after ก็คือเอาวันที่เป็นเงื่อนไขจนถึงวันสุดท้ายในการจะเก็บข้อมูล is between ก็คือเอาระหว่างนะครับช่วงเวลานี้นะครับ เราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ได้นั่นเองครับผม เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็น is between แล้วกันนะครับ ก็คือกำหนดช่วงของข้อมูลนะครับ สมมติผมเลือกข้อมูลนะครับ อย่างอย่างชุดข้อมูลผมเนี่ยเริ่มต้นที่ปี สองพันแปด ผมอาจจะอยากดูในปี สองพันเก้า นะครับ ผมคลิกไปที่ปีนะครับอ๋อง่ายๆครับ คือเราคลิกปุ่มปฏิทินตรงนี้เพื่อทำการเลือกวันที่ที่เป็นเงื่อนไขหรือ condition นะครับ ผมคลิกเลือกปีก่อนเป็นปี สองพันเก้า นะครับ แล้วก็สมมติเดี๋ยวเราเอาเป็น หนึ่ง มกราละกัน หนึ่ง มกราปี สองพันเก้า จนถึงนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาปี สองพันเก้า ตรงนี้เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนนะครับว่าวันที่ใช้ในการใส่ในเงื่อนไขหรือ condition ตรงนี้เนี่ยครับ จะเป็นเงื่อนไขนะครับ setting เดียวกับเครื่องโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตาม format date ที่อยู่บนเครื่องนะครับ อย่าง format บางเครื่องที่ผมเคยเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของเดือน slash วัน แล้วก็ slash ปีนะครับ อย่างเครื่องผมเนี่ยจะเป็นวันขึ้นต้นแล้วก็ slash เดือนแล้วก็ slash ปี เพราะงั้นมันก็อาจจะนะครับทำให้สอดคล้องกับ format date format date หรือ format วันที่ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับผม อันนี้พอผมใส่เงื่อนไขเสร็จแล้วผมก็ระบุชีทที่ผมสร้างเอาเป็น between time ละกันนะครับเสร็จแล้วคลิกโอเคนี่ครับชุดข้อมูลผมก็จะมีนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับมกราปี สองพันเก้า นะครับ จนถึงวันสุดท้ายเดี๋ยวผมกด Ctrl A เพื่อค้นหาเอาเป็น สามสิบเอ็ด ธันวานี่ครับนี่คือชุดข้อมูลตัวสุดท้ายที่ผมค้นหาเจอก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาปี สองพันเก้า นี่ฮะก็นะครับได้การฟิลเตอร์หรือดึงข้อมูลนะครับตามช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ subset worksheet เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนะครับข้อมูลที่เราใส่ลงไปในนะครับฟังก์ชันนี้หรือในคำสั่งนี้ว่าข้อมูลชุดข้อมูลเราเนี่ยเป็นลักษณะแบบ text data หรือเปล่าก็คือเป็นแบบกลุ่มเพศชายกลุ่มเพศหญิงเป็น numeric ไหมหรือว่าเป็นวันที่หรือว่าเวลา ถ้าอย่างตัวอย่างนี้ถ้าเป็นวันที่เราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ในส่วนของวันที่ได้ว่าอยากได้วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับในลักษณะนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของนะครับฟังก์ชัน subset worksheet นะครับก็ตอบคำถามกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับที่มีลักษณะคำถามที่คล้ายกันคือเราอยากจะฟิลเตอร์ข้อมูลที่เราสนใจเราอยากดึงเอาเฉพาะชุดข้อมูลที่เราสนใจมาวิเคราะห์ในโปรแกรม Minitab เนี่ยสามารถทำได้หรือไม่คำตอบคือก็สามารถทำได้ผ่านฟังก์ชัน subset worksheet นะครับและนี่ก็คือเป็นคำถามนะครับที่มีหลายท่านได้ถามเข้ามาถ้าหากว่าท่านใดมีคำถามเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนมาบอกเล่านะครับมาฝากคำถามไว้ได้นะครับตามอีเมลนะครับที่เป็นที่อ่าเขาเรียกว่าอีเมล address นะครับตาม description ใน YouTube นี้หรือว่าอาจจะพิมพ์คอมเมนต์บอกในวิดีโอด้านล่างได้นะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ